3 นายสายันสารโป่งและลำดับที่ 4 นายสัญญาสารโป่งประวัติทางด้านการศึกษา คุณแม่กัญญาสมลาสำเร็จการศึกษาระดับชั้นป .6 จากโรงเรียนหนองมะเราะห้วยทรายขาวจังหวัดลำพูน ชีวิตการครองเรือนคุณแม่กัญญาสมลาได้แต่งงานกับนายบำรุงสมลา ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือนายสมรักสมลา ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ด้านอุปนิสัย คุณแม่กัญญาสมลา ท่านเป็นคนสุภาพอ่อนโยน อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตา ห่วงใยคนรอบข้าง จนเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานพี่น้อง และบุคคลที่รู้จัก ในด้านครอบครัว ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะภรรยาที่ดีของสามี และเป็นมารดาที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างน่าเคารพของลูก และมีความห่วงใย ให้ความอบอุ่น และให้ความสุขแก่ครอบครัว ในวาระสุดท้าย เมื่อปีพ.ศ. 2541 คุณแม่กัญญาสมลา ท่านได้มีโรคประจำตัว เป็นโรคเบาหวาน และได้รับการรักษาดูแลสุขภาพโดยมาตลอด จนถึงปีพ.ศ. 2566 คุณแม่กัญญาสมลา ก็ได้มีการเจ็บป่วย สามีและลูกๆก็ได้นำส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่าท่านมีอาการไตเสื่อม จึงมีการรักษามาอย่างต่อเนื่องร่วมระยะเวลา1 เดือน จนกระทั่งวันที่ 3 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 คุณแม่กัญญาสมลา มีอาการทรุดตัวลงด้วยโรคเดิม ลูกหลานก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษา แต่ด้วยร่างกายและอาการของท่านที่ไม่ดี ท่านก็ได้ทรุดตัวลงตามลำดับ และจากนั้นในวันที่ 4 กันยายน ปีพุทธศักราช 2556 เวลา 12:20 น.คุณแม่กัญญาก็ได้จากไปอย่างสงบ สิริอายุ 52 ปี ยังคงความโศกเศร้าเสียใจให้กับสามี ลูกหลาน และญาติพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ซึ่งคุณแม่กัญญาสมลาได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่ได้มีเจตนา ขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมให้กับคุณแม่กัญญาสมลาด้วยเถิด กราบขอเรียนเชิญทุกท่านยืนนั่งตามอัธยาศัย ตั้งใจสงบนิ่ง1 นาที เพื่อไว้อาลัยและส่งดวงวิญญาณให้กับคุณแม่กัญญาสมลาไปสู่สุคติในสัมปรายภพขอกราบเรียนเชิญค่ะ